ของขวัญตรุษจีนเลย เรามา unboxing กันเลยดีกว่า แม่เจ้า ถึงกับต้อง wrap มาเลยนะครับ มีใครเดาออกบ้างว่ารถอะไร แต่ที่แน่ๆ ใหม่แค่ไหนโมเดล 2021 นะครับ วันนี้ที่ถ่ายอยู่คือเดือน วันนี้ 6 พฤศจิกายนไม่ใช่ 6 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ แล้วรถคันนี้โมเดล 2021 นะครับ บอกเลยว่า ดูท่อซะก่อน ท่อออกตูดจากโรงงานนะทำเป็นเล่นมา รถปีใหม่ 2000 เอาว่าปี 2010 ขึ้นผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ รถท่อออกตูดอารมณ์เนี่ย เราจะเห็นในช่วงยุค 2000 กว่าๆมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ แต่ตอนนี้เอาว่าเท่าที่ผมนึกออกก็มีคันนี้แหละ แม่ห่อหลายชั้นจริงๆ เขาว่ากันว่าป้ายแดงเพิ่งส่งมอบกันเอง สำหรับคนที่อยากดูนะครับว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรยังไง เม้นบอกข้างใต้คลิปได้เลย อยากดูอะไรเกี่ยวกับคันนี้นะครับ แต่เดากันมาก่อนว่ามันคือรถอะไร เดี๋ยวโดนบอก เดี๋ยวมีดโดนบอกนี่เป็นเรื่องเลย ห่อขนาดนี้ แหมดูท้ายซะก่อน เดี๋ยวป้ายแดงต้องออกนะเดี๋ยวโดนจับ ดูท้ายซะก่อน ดูท้ายซะก่อน นี่ มาดูกันด้านหน้าต่อนะครับ บอกได้เลยว่าหล่อมาก เป็นรถที่ผมมีโอกาสได้ถ่ายลงช่องไปแล้วรอบนึงแหละ แต่วันนั้นเรายังไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าไม่มีกุญแจ นี่ดูค่ายซะก่อน คนดีขี่ Honda นะครับ มา แล้วก็ความเท่ของคันนี้คืออะไร มีหนวดด้วย <laughs> มีหนวด แม่เรียกว่าเสียเลย มันคือปีกนะครับ วิงเลต แต่ผมมองว่ามันเป็นหนวดปลาหมึก แม่เจ้าดูแรมแอร์ซะก่อน ดูแรมแอร์ซะก่อน แรมแอร์ไม่ลึกเหมือนรุ่นพี่นะครับ ล้วงได้แค่มือหนึ่งมาตรฐานนะครับ ดูหน้า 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 เป็นไง มันคือ 2021 Honda CBR 600RR นะครับ ดูความใหม่ ดูนี่ดูความใหม่ของจานดิสนะครับ ดูหัวน็อต โอ้โหน็อตยังไม่เปลี่ยนสีอะ ดูน็อตคาลิปเปอร์นะครับน็อตสายเบรก แม่เจ้า ดูยางก่อนดีกว่า นี่ ยางแถบตรงกลางนี่ เขาเรียกว่ารอยยางที่แกะออกมาจากโมยังอยู่เลยนะครับ อย่าถามว่าคันนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคันนี้ป้ายแดง 549,000 บาทอยากได้ไปซื้อศูนย์คันนี้ผมขอเก็บไว้ขี่เล่นสักพักแล้วกัน อันนี้ไม่ได้แท็บนะ เพราะว่าของดีๆมันไม่ได้มีมาบ่อย และที่สำคัญ กุญแจ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ รอบที่แล้วพามาชมรถรอบคันที่สนามช้าง ยังไม่ได้ยินเสียงมาดูหน้าปัดเรือนไมล์ก่อน จอสีแล้วนะครับอันนะ ทำเป็นเล่นไป ดูเลขไมล์ 99 โลไม่ถึง100 โลนะครับ แต่วันขายจริงน่าจะเยอะกว่านี้เพราะผมจะไปขี่เล่นนะครับมาสตาร์ทเล่นแล้วกัน เสียงท่ออย่างนุ่ม ผมชอบที่สุดคือดีไซน์ของคำว่าท่อออกตูดนะครับหลายคนไม่อินแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเป็น naked ต้องไฟกลมแต่ถ้ารถสปอร์ตท่อออกตูดนี่เป็นอะไรที่กรี๊ดมากๆกรี๊ดมากๆ ก็อย่าทำเป็นเล่นไป เสียงดูดยังโหดอ่ะ นี่ขนาด 6,000 รอบเองนะ อยากชมอะไรเกี่ยวกับ Honda CBR 600 RR นะครับ เม้นบอกข้างใต้ใน YouTube Channel dbigbike ได้เลยสำหรับคนที่ดูทาง Facebook นะครับ อาจจะดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ค่อยชัด อยากดูชัดๆ เข้าไปดูใน YouTube แล้วกัน YouTube แล้วกันสำหรับคนที่เม้นบอก ใน Facebook ก็ได้ แต่ใน Facebook ผมอาจจะ เช็คไม่ได้ดูอ่านนะครับ เพราะว่าดูข้อความยาก มา วันนี้พามาเปิดตัวนะครับ CBR 600 RR ลูกรัก และเดี๋ยวคลิปหน้าอยากชมอะไรเม้นบอกข้างใต้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ